สวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้นะครับมาพบกับผมดิ่งเพชรยนต์เช่นเคยนะวันนี้มีรถเข้าใหม่นะครับวันนี้จะพามาชมรถตู้นะครับเป็นรถครบสัญญาเช่าจากหน่วยงานราชการนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมไม่พอนะเป็นรถมือเดียวไม่พอนะเข้าเช็คระยะ service ที่ศูนย์อีกต่างหากนะครับและที่สำคัญกว่านั้นนะครับลูกค้า รถไมล์หลักหมื่นทั้งนั้นเลยนะครับแต่สนนราคาเนี่ยผมบอกเลยเร้าใจมากนะอ่ะมาที่คันแรกกันเลยรถเข้าใหม่นะยังไม่ได้ล้างสปาทำความสะอาดไม่ได้ปรับสภาพเลยนะพามาชมนะครับ อาจจะไม่ได้ไลฟ์สดนะแต่ว่าเดี๋ยวพาชม ในคลิปก่อนนะครับสนใจเนี่ยทักหาผมได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม นะเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้นะเดี๋ยวผมจะส่งคลิปรีวิวของแต่ละคันให้ดูนะหลังจากที่ปรับสภาพล้างสปาเสร็จเรียบร้อยนะครับอีกทีหนึ่งนะครับเอาเริ่มกันที่คันแรกนะคันนี้นะครับเป็นรถตู้นะครับ commuter นะครับ สามจุดศูนย์ ดีเซลนะครับไม่เคยติดแก๊สนะคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับปลายปีนะจดทะเบียนปี สองพันสิบแปด นะครับเลขไมล์ปัจจุบันลูกค้านะ สี่หมื่น โลนะฮะ ไม่พอนะครับคันนี้นะอ่าจากด้านนอกเนี่ยนะครับเนี่ยครับไม่มีริ้วรอยแล้วไม่มีชนหนักแล้วนะฮะคันนี้เนี่ยเอ่อมีเป็นเบาะหนังสามแถวนะครับ เป็นมิกกี้เมาส์นะครับสาม สามแถวแถวละสามที่นั่งนะเป็นเก้าที่นั่งรวมคู่หน้าข้างคนขับเนี่ยเป็นสิบเอ็ดที่นั่งนะครับจดทะเบียนได้ถูกต้องเลยนะไม่ต้องไปดัดแปลงอะไรเลยนะครับ มี จอ Android จอกลางมาให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้เลขไมล์สี่หมื่นนะครับรถมาจากไหนเหรอสภาพดูทีครับสวยกริบเลย นี่ <coughs> สติ๊กเกอร์ข้างตัวรถยังอยู่นะให้เห็นเป็นริ้วรอยนะ สำนักนายกรัฐมนตรี นะครับนี่ฮะ รถเลขไมล์สี่หมื่นรถจากสำนักนี้ก็รู้อยู่แล้วนะเข้าเช็คระยะ service เนี่ยที่ศูนย์แน่นอนนะครับไม่มีไปเข้าอู่ข้างทางแน่นอนนะครับ แล้วก็รถอย่างนี้นะครับ มันจะมีรถนำขบวนนะครับอุบัติเหตุนะครับร่องรอยสะเก็ดหินเนี่ยมันไม่มีอยู่แล้วนะคันนี้นะครับ <coughs> น่าจะล็อกแล้วเนาะอ่าใช่ได้ม่านรอบคันนะครับได้จอ Android นะครับ ได้ เบาะหนังนะครับเก้าที่นั่งนะ มีมินิบาร์นะครับคันนี้สนนราคา เจ็ดแสน เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใครหาอยู่นะครับรถสีบรอนซ์เงินเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเจ็ด ปลายปีจดปี สิบแปด เลขไมล์สี่หมื่น คันนี้ยังว่างนะครับโทรหาผมได้เลยด่วนเลยนะ ศูนย์ เก้า เก้า สอง ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม นะคลิปนี้ออกไปเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับไม่ทันคนอื่นแน่นอนนะ อ่า เดี๋ยวนะขอไปต่อนะมีสายเข้าอ่ะมาต่อกันที่สองนะถ้าไม่ชอบสีสีบอลนะครับก็จะมีสีขาวนะครับ อ่ะ คันนี้มาต่อเลยนะ คันนี้รถจากหน่วยงานราชการเช่นเดียวกันนะครับ คันนี้รถปีสิบเก้านะครับจดทะเบียนปียี่สิบสองนะครับเป็นสีขาวนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับสองแถวนะครับนี่คันนี้นะ เลขไมล์ สามหมื่น โลนะครับเข้าเช็คระยะ service ที่ศูนย์เช่นเดียวกันนะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับปีสิบเก้าจดทะเบียนปียี่สิบสอง เลขไมล์สามหมื่นโลเท่านั้นเองนะครับสนนราคาเปิดมาเพียงแค่ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์อาจจะใช้งบดาวอยู่ประมาณ ห้าหมื่น นะคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับรายได้ สามหมื่นสองพัน ขึ้นไปเนี่ยออกคนเดียวได้นะครับออกได้ทุกอาชีพนะครับสนใจมาดูรถด้วยตัวเองนะรีบมาด่วนเลยนะครับเราอยู่ที่ เสรีไทยหกสิบแปดนะครับไม่มีวันหยุดนะโทรหาผมก่อนนะเพื่อนัดหมายเผื่อรถเนี่ยเขาเอาไปเก็บไว้ในสต็อกผมได้เอามาเตรียมรอไม่ต้องเสียเวลานะครับนั่งรอนะ อ่ะไปกันต่อนะครับ นี่ก็ไลฟ์สดนะ <laughs> คันนี้ว่างหรือเปล่าเขาโหวตไปแล้วนะคันนี้ไปละ อ่านี่คู่นี้ก็ได้ครับ นี่ฮะสภาพรถเข้าใหม่ลูกค้านะเข้ามาเนี่ยแบบจิบๆเลยไม่ต้องล้างอ่าไม่ต้องไปเก็บงานสีนะครับมีแค่ล้างสปาทำความสะอาดเท่านั้นเองนะครับและที่ที่สำคัญนะ ไม่แท้ไม่เดิมเพราะเขาเป็นหน่วยงานราชการนะครับเข้าเช็คระยะเนี่ยที่ service ที่ศูนย์โตโยต้าตลอดต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับ คันนี้เป็นทะเบียน เก้าห้าเก้าเจ็ด นะครับคันนี้นะเป็นรถปีสิบเก้าจดทะเบียนปียี่สิบสองเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เบาะหนังสามแถวนะครับประตูดูดนะคันนี้เนี่ยติดกล้องถอยมาให้นะครับ เลขไมล์คันนี้ หกหมื่น โลลูกค้านะครับ รถตู้นะครับ commuter สามจุดศูนย์ นะเกียร์ออโต้นะครับเลขไมล์ หกหมื่น โลฮะสภาพตัวรถนะไม่มีริ้วรอยเลยได้แม็กอัลลอยมาด้วยนะเฉพาะแค่แม็กยางเนี่ยลูกค้าไปลงเนี่ยก็น่าจะหลายหมื่นแล้วนะนี่แม็กลงมาให้เรียบร้อยนะครับ แม็กคันนี้เนี่ยได้เป็นซีรีส์ขอบสิบห้านะแต่แก้มเขาสูงมากนะฮะเป็นสองสิบซีรีส์ยางเป็นสองศูนย์ห้าทับเจ็ดสิบนะครับขอบสิบห้านะครับนี่นะเป็นแม็กก้านแบบนี้เลยนะครับสี่ล้อนะโอเคเป็นเบาะหนังนะครับสามแถวนะครับม่านรอบคันนะอ่ะ มาต่อกันที่คันนี้คันหนึ่งนะ ล็อตเดียวกันนะลูกค้าลูกค้าจะเห็นเลยนะลายล้อแม็กเนี่ยเขาแต่งมา โซนเดียวกันโทนเดียวกันเลยนะขึ้นอยู่กับคันไหนแค่เลขไมล์นะครับใช้งานน้อยมากน้อยต่างกันแค่ดิฟกันแค่ประมาณเป็นหมื่นแค่นั้นเองนะครับราคาก็ลดหลั่นไปนะครับอ่ะคันนี้เป็นเอ่อ เก้าห้าอ่าเจอละนะครับ คันนี้ก็เป็นเบาะหนังสามแถวนะครับเป็นปีสิบเก้าจดปียี่สิบสองเช่นเดียวกันคันนี้เลขไมล์ห้าหมื่นโลลูกค้านะครับสนนราคา แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ดาวอยู่ประมาณ ห้าพัน เอ้ย ห้าหมื่น นะแล้วก็ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน แค่นั้นเองนะครับสนใจเนี่ยยังว่างนะสีขาวนะครับ ไปดูสีบอลอีกสักหน่อยไหมสีบอลโอ้ย้ายเก็บแล้วด้วยนะ มา มีสีขาวอีกคันนึง นะครับ นี่ วันนี้พาชมเฉพาะรถตู้ก่อนนะรถ segment อื่นๆเนี่ยมีเข้ามาเยอะนะครับและเป็นเนี่ยฮะเป็นโซนปรับสภาพนะครับผมใครสนใจหารถใช้งานนะผมบอกเลยมาดูที่เพชรยนต์เราก่อนนะครับรถตู้สวยคัดเกรดนะครับซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ทุกคันนะ อ่ะ คันนี้ เข้ามาล็อตนี้เนี่ยอยู่ประมาณเป็นสิบคันนะอยู่ในสต็อกผมอีกนะครับ อ่ะ ราคาย่อมเยาผมบอกเลยคันนี้นะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ดีเซลล้วนนะเป็นเกียร์ออโต้นะครับเป็นปี สิบเจ็ด ปลายปีนะจดทะเบียนปี สองพันสิบแปด นะครับเลขไมล์เขาคือ หกหมื่น โลนะครับคันนี้นะ ได้เป็นเบาะผ้าเดิมนะครับ สี่แถวนะครับสิบห้าที่นั่งนะ มีจอ Android มานะครับผมกุญแจสำรองมีมาให้ด้วยนะคันนี้สนนราคาโอ้โหนะครับเกียร์ออโต้เลขไมล์หกหมื่นนะครับใครหาอยู่นะครับคันนี้นะสิบห้าที่นั่งนะครับ บรรจุ ผู้โดยสารได้สิบห้า สิบห้าที่นั่งเลยนะครับนี่ฮะ คันนี้สนนราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับยังว่างนะครับสนใจทักหาผมด่วนได้เลยนะครับที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม นะอ่ะไปกันต่อนะ คันนี้ไหมขาวต่อนะรู้ดูสีบอลเราไปเก็บในสต็อกหมดเลยใช่ไหม คันนี้ สองเจ็ดหกห้า อ่ะมา คันนี้นะครับ เป็นรถตู้นะคันนี้ก็จะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับปลายปีจดปี สิบแปด เช่นเดียวกันนะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลนะครับคันนี้สนนราคาเปิดให้ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเช่นเดียวกันนะครับ เป็นเบาะผ้าเดิมนะครับสี่แถวนะเนี่ยเข้ามาล็อตนี้รถสวยๆทั้งนั้นนะไม่ต้องมีไปไปเก็บงานทั้งนั้นเลยนะมีอย่างมากอย่างที่ผมพาดูคันแรกนะใครไม่ทันนะย้อนดูหน่อยนะใครเปิดเข้ามากลางๆนะจะมีรอยร่องรอยสติกเกอร์นะครับเป็นรถจากหน่วยงานราชการรถมือเดียวเข้าเช็คระยะ service ที่ศูนย์ตลอดต่อเนื่องนะครับนี่นะครับเอ่อ ออกได้ทุกอาชีพ นะครับขอให้มีเอกสารหลักฐานทางการเงินนะครับที่เจอหนักๆนะก็คือเอ่อลูกค้าเนี่ยไม่มีเอกสารทางการเงินนะครับจะให้ดาวยังไงเนี่ยมันไฟแนนซ์เขาคุยกันด้วยเอกสารนะแต่ไม่ต้องกังวลนะครับลูกค้าถ้าสนใจนะทักมาคุยนะเดี๋ยวจะพอหาทาง ดูให้ว่า อาชีพของพี่เนี่ยต้องใช้เป็นเอกสารแบบไหนยังไงนะครับอ่ะ มากันต่อนะ คันนี้บ้างนะเผื่อใครหา รถเกียร์ธรรมดานะครับเกียร์ manual นะคันนี้นะ สามจุดศูนย์ นะครับเกียร์ manual นะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น โล นะครับเข้าเช็คระยะ service ที่ศูนย์ประจำต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะสนนราคาเปิดให้เพียง เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับคันนี้เนี่ยผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นนะครับ รถเป็นรถจากหน่วยงานนะที่ผมพูดมานะรถไม่เคยเป็นป้ายเหลืองนะครับไม่เคยวิ่งทิปวิ่งทัวร์ไม่มีชนหนักนะประวัติศูนย์ทุกคันนะครับผมอ่ะนี่ก็อีกคันหนึ่งนะ คันนี้เนี่ยอ่า ปีสิบเจ็ดเบาะผ้าเบาะผ้าเดิมสี่แถวเช่นเดียวกันนะครับคันนี้เลขไมล์ลดหลั่นลงมาเหลือหนึ่งหมื่นหนึ่งแสนสองหมื่นโลนะครับสนนราคาเนี่ยเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะนะครับยังว่างอยู่นะครับพี่สนใจทักมาคุยมาสอบถามได้เลยนะ อ่าโอ้นี่ไปแล้วนะเข้ามาหมาดๆนะฮะอ่า นี่สองคันนี้สองคันนี้นะ คันนี้นะครับปีสิบเจ็ดนะครับ อ่าปีสิบแปดครับโทษทีนะอ่าเกียร์ธรรมดานะครับ สามจุดศูนย์ ดีเซลล้วนนะครับ อ่าเลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นโลนะคันนี้เป็นเบาะหนังมิกกี้เมาส์นะครับสิบเอ็ดที่นั่งนะคันนี้เนี่ยสนนราคาเปิดให้เพียง เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสนใจทักแชทได้นะเรามีทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดานะครับรถหน่วยงานนะอ่ะมาปิดท้ายกันที่คันนี้แล้วกันนะครับคันนี้เป็นรถปีสองพันสิบเจ็ดนะครับนะเป็นรถหน่วยงานเช่นเดียวกัน น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สนะครับไม่เคยเป็นป้ายเหลืองนะไม่เคยวิ่งทิพย์วิ่งทัวร์แน่นอนนะครับคันนี้เลขไมล์ละหลักหมื่น เลขไมล์เก้าหมื่นนะครับ สนนราคานะเป็นเบาะผ้าเดิมนะสิบห้าที่นั่งนะครับสนนราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสนใจนะครับทดลองขับนะมาที่เสรีไทยได้นะครับหกสิบแปดนะหรือโทรเข้ามานัดหมายผมได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม เบอร์นี้สามารถแอดไลน์มาขอรูปแล้วก็นัดหมายล่วงหน้าได้นะครับผมตอบทุกคนทุกคอมเมนต์นะทักมาได้นะครับผมเพราะว่าในในคอมเมนต์เนี่ยอาจมันอาจจะไม่แจ้งเตือนเนาะนะครับเพราะบางทีขับรถหรือว่าคุยติดลูกค้านะถ้าลูกค้าสนใจนะครับด่วนผมแนะนำให้โทรหาผมโดยตรงเลยนะครับเดี๋ยวผมโทรกลับแน่นอนนะครับก่อนจากกันวันนี้ยังไงฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้นิดนึงนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วก็จะได้เป็นการแจ้งเตือนลูกค้าด้วยนะครับเผื่อมีรถสวยๆเข้ามาใหม่เนาะเผื่อลูกค้าจะออกรถในอนาคตนะในภายภาคหน้านะอีกสามเดือนห้าเดือนเจ็ดเดือนนะครับได้หมดเลยนะเรามาปรึกษาหาแนวทางดูกันก่อนนะครับว่าจะได้ยังไงเรทแบบไหนนะหรือสเปคลูกค้าที่ต้องการยังไงนะครับผมจะได้ เตรียมไว้ให้นะถ้ารถมีเข้ามาสเปคอย่างที่ลูกค้าต้องการเนี่ยผมจะได้โทรแจ้งหรือว่าไลน์ไปบอกไปแจ้งอธิบายรายละเอียดของตัวรถของตัวสินค้านะครับโอเคขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ